จากคลิปที่แล้วที่หน่วยของเราได้รับภารกิจให้ไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ หลังจากมีคำสั่งพวกเราก็ไม่รอช้าครับ เตรียมสัมภาระขึ้นรถทันทีครับแล้วออกเดินทาง พิกัดที่เราไปก็จะอยู่ที่อำเภอพิมายนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ขณะที่เดินทางก็มีฝนโปรยปลายนะครับ เล็กน้อย ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ จากหน่วยมาพื้นที่ พอมาถึงหน้างานนะครับ เราก็มาทำการสำรวจพื้นที่ประสบภัยนะครับ ว่าสภาพหน้างานเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของน้ำไหลนะครับ เป็นทางน้ำซึ่งแบบโล่งเกรียงแล้วมีแต่ดินทราย ในส่วนของถนนเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะโดนน้ำซัดขาดนะครับครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยนะครับ และในส่วนของบ้านของพี่น้องก็กำแพงก็ถล่มนะครับ แต่หน้างานที่เราจะมาทำหลักๆก็คือบ้านของพี่น้องประชาชนนะครับ จริงๆก็คือบ้านแฝดสามหลังนะครับ แต่อีกสองหลังนี่คือโดนน้ำซัดไปหมดแล้วครับ พื้นที่ตรงนี้คือโดนน้ำเต็มๆครับ เป็นทางน้ำผ่านนะครับ บ้านนี่คือไปหมดเลย ก็ได้มีการนำเครื่องมือนะครับ มาช่วยในการเคลียร์พื้นที่นะครับ เก็บซากไม้เหล็กโครงสร้างต่างๆครับที่ไม่สามารถใช้การได้ ก็ใช้รถแมคโครคันน้อยเนี่ยนะครับ ในการเคลียร์พื้นที่นะครับ ปรับดินเคลียร์ดินนะครับ พวกอิฐบล็อกอิฐปูนแล้วก็ซากเหล็กไม้นะครับ ดึงออกออกมาให้หมด ในส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างๆกันก็เกือบนะครับ เพราะว่าส่วนด้านล่างนี่คือน้ำทะลุไปหมดแล้วนะครับ เป็นทางน้ำกัดเซาะผ่านใต้ฐานของบ้านนะครับ เกือบจะถล่มไปเหมือนกันนะครับ อีกหลังหนึ่ง ในส่วนของกำลังพลของเรานะครับ ก็ได้มีการรื้อนะครับของบ้านอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ถล่มครับ ชิ้นส่วนที่ยังพอใช้การได้ก็เก็บให้กับชาวบ้านนะครับ เพื่อที่จะนำไปสร้างบ้านใหม่นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณ ในส่วนของโรงครัวนะครับ แม่แม่ป้าป้าก็ได้ทำการเตรียมอาหารนะครับ ให้กับทหารจิตอาสาของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นมื้อเย็นนะครับ เป็นต้มปลาไหลนะครับ ซึ่งอร่อยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเชฟนะครับ ที่ทำให้เราทานนะครับในมื้อเย็นนะครับ แล้วก็มีเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับ คือผัดเผ็ดปลาไหลครับนี่ครับจานัทจานัทนะครับ เป็นคนชิมนะครับ ในส่วนภารกิจของตอนเช้านะครับ เราได้รับภารกิจให้มาที่โรงเรียนนะครับ เป็นศูนย์เด็กๆนะครับ ซึ่งโดนน้ำท่วมนะครับ แล้วก็น้ำคือแบบสูงมากนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้เลย น้ำสูงจนแบบถึงครึ่งแบบครึ่งเอวแบบนี้เลยนะครับ ขนาดของน้ำก้อนเนี่ยครับ ตามเศษใบไม้ที่ติดอยู่ตามรั้วนะครับ สภาพที่โดนก็คือหนักมากนะครับ เครื่องเล่นของเล่นของน้องๆก็ล้มพังนะครับ บางส่วนก็เสียหาย ทางเราก็ได้ช่วยกันเคลียร์พื้นที่นะครับ เก็บกวาดนะครับ พวกดินทราย แล้วก็ทำความสะอาดของเล่นให้กับน้องๆนะครับ จัดระเบียบให้ใหม่ทั้งหมด คือทรายนี่พัดเข้ามาแบบเยอะมากหนาถึงประมาณข้อเข่าเลยนะ สูงประมาณนั้นนะครับ ทางเราก็ได้ช่วยกันขุดนะครับ กระจายกันขุดรอบพื้นที่ออก ทรายเอาออกให้หมดนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้กับน้องๆนะครับ คือคลิปบางส่วนก็ไม่ได้ถ่ายมานะครับ ถ่ายเฉพาะที่หน้างานที่หนักๆ หลังจากนั้นนะครับก็ได้เวลากลับนะครับพ่อแม่ๆนะครับป้าๆก็ได้มอบสิ่งของนะครับ ให้กับพวกเราก่อนกลับนะครับ